ครับผมเบื้องต้นนี้อยากให้คุณสราวุธเล่าให้ฟังหน่อยครับที่มาที่ไปเป็นมาเป็นไปยังไงฮะลองเล่าให้ท่านผู้ฟังก็ฟังกันหน่อยครับเรื่องประเด็นนี้ครับ อืม
ครับก็คือจริงๆแล้วประเด็นนี้ก็เป็นที่ สังคมสอบถามนะครับจากที่มีเมื่อวันที่
อืม
28 ธันวาคมที่ผ่านมาที่
ปลายปีเลยนะอืมอืม
ใช่ครับที่ทางการรถไฟมีการประกาศรายชื่อผู้ที่ชนะการ ประกวดเรื่องของการเสนอราคาในการเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
อ๋อ อืม ครับ
นะครับโดยใช้งบประมาณ 33 ล้านบาท
อืม
ซึ่งประเด็นนี้เองเนี่ยคือต้องเท้าความนิดนึงหลังจากประมาณเดือนกันยายนที่ทางการรถไฟเนี่ยได้รับพระราชทานชื่อ
ครับ อืม
นะครับสถานีกลางบางซื่อนะครับเป็นชื่อใหม่เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
อ๋อ ครับ ครับอืม
ซึ่งในส่วนนี้ทางสหภาพก็เข้าใจว่า
อืม
ในอนาคตจะต้องมีการเปลี่ยนป้ายชื่อของสถานี
ครับ
อืม
กลางบางซื่อแล้วก็อาจจะมีกระบวนการตามที่ภาครัฐได้ดำเนินการมีการจัดซื้อจัดจ้างมีการประกวดราคาอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอมาปรากฏในช่วงเดือนปลายเดือนธันวาคมนะครับที่
อืม
อืม
บอกว่า บริษัทยูนิคนะครับก็ได้รับการเสนอรายชื่อนะครับเป็นผู้ได้
อืม
รับจ้างในการเปลี่ยนป้ายสถานี
อืม อืม
กลางบางซื่อนะครับก็สังคมก็มีการตั้งคำถามนะครับว่า
ครับ
33 ล้านนี่มายังไงอะไรยังไง
อืม
ครับ
นี่
ซึ่ง
ตอนในส่วนครับผม
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามข้อมูลก็มีการชี้แจงมาแล้วนะครับถึงรายละเอียดว่า
อืม
33 ล้านบาทเนี่ยฮะมันแบ่งแยกย่อยด้วยเป็นอะไรบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในฐานะที่พี่สราวุธนะครับก็เป็นคนในเนี่ย
อืม ครับ
ถามตรงๆครับว่าแม่ราคามันเหมาะสมหรือไม่อะไรยังไง
อืมความรู้สึกของพวกเราเองเป็นยังไงบ้างครับพวกชาวสหภาพทั้งหลายพวกเราอืม
คิดว่ายังไง ครับ
ก็ทางในส่วนของสหภาพเองมองว่าในมองเรื่องของราคาที่ทางการรถไฟชี้แจงมาเนี่ยในส่วนก็ยอมรับในส่วนที่มีการดำเนินการในส่วนของการ
อืม
ทำราคากลางมาแต่จริงประเด็นที่เรามีข้อสงสัยแล้วก็เหมือนประชาชนทั่วไปที่สงสัยคือว่าในที่มาที่ไปของราคากลาง33
อืม
ล้านเองเนี่ยมีที่มาที่ไปในการพิจารณาอย่างไรมีข้อมูลเทียบเคียงอย่างไรบ้างครับ
อืม
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของกระบวนการในการว่าจ้างการจัดซื้อจัดจ้างอย่างนี้
อืม
จากที่ได้รับทราบว่าใช้วิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ยก็ในส่วนนี้ทางการรถไฟอาจจะต้องมีการชี้แจงนะครับว่าทำไมถึงเลือกใช้วิธีเฉพาะเจาะจงมีความจำเป็นอย่างไรมีความ เร่งด่วนอย่างไรนะครับเพราะว่าถึงไม่ใช้วิธีการเสนอราคาหรือพิจารณาเรื่องของคัดเลือกนะครับเพราะว่าถ้ามีการพิจารณาคัดเลือกหรือมีการเสนอราคาเนี่ยมันจะได้มีคู่เทียบมีคู่เปรียบเทียบต่างๆจะได้เป็นที่ยอมรับด้วยแล้วก็เป็นไปตาม
อืม
กฎหมายในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างด้วยครับ
ชาวสื่อโซเชียลเขาถึงขนาด เขาเรียกว่ามาลองดูเลยเขาบอกว่าตัวอักษรหนึ่งนะตัวละ800,000เลยว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะเอาละตรงนั้นเราก็ว่ากันถึงนี้ว่าในสองประเด็นนี้ชาวสหภาพเราทำยังไงมาครับเบื้องต้นนี้ฮะ
ก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับทางสหภาพก็ไปยื่นหนังสือถึงท่านผู้ว่าการนะครับโดยมีท่านรองผู้ว่าการเป็นตัวแทนมารับหนังสือก็
อืม ครับ อืม
เพื่อที่จะในเรื่องของวัตถุประสงค์ของสหภาพในเรื่องของการให้ความร่วมมือเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและก็รักษาผลประโยชน์ของรัฐวิสาหกิจนะครับก็ให้อยากให้ทางการรถไฟออกมาชี้แจงต่อสาธารณชนต่อสังคมถึงเรื่องกระบวนการที่มาที่ไปในการจัดซื้อจัดจ้างว่ามีกระบวนการอย่างไรมีหลักการยังไงตามหลักธรรมาภิบาลนะครับเพื่อที่จะตอบสังคมได้อย่างชัดเจนแล้วก็เป็นที่หายสงสัยนะครับ
อืม อืมเอ๊ะโดยหลักการแล้วเนี่ยเวลาลักษณะที่เป็นการจัดซื้อจัดจ้างแบบนี้หรือมีการประมูลแบบเนี้ย
อืม
เขาสามารถที่จะเอาข้อมูลของคู่เปรียบเนี่ยมาดูได้ไหมอย่างสมมติว่าเปิดซองของ
อืม ครับ
บริษัท A อย่างเงี้ย ได้ไปอะไรเงี้ยแล้วแต่บริษัท B บริษัท C เนี่ยเขาสามารถ insight หรือว่าเอาข้อมูลมาเผยแพร่ได้ไหมว่าอีกบริษัทหนึ่งเขายื่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันสามารถไหมฮะอือฮึ
ก็คือในหลักการเมื่อมีการประกาศแล้วก็จะมีการประกาศว่ามีผู้เสนอราคากี่รายเสนอราคากลางเท่าไหร่เท่าไหร่เปรียบเทียบ ในหลักการเบื้องต้นนะครับเป็นว่าเปรียบเทียบราคากันนะครับเพื่อที่จะได้มีคู่เทียบแล้วก็ชี้แจงได้นะครับว่ามีวิธีการดำเนินการอย่างไร
ครับ อืมเบื้องต้นพอทราบไหมครับว่างานนี้เนี่ย มีหลายบริษัทไหมฮะที่มาเสนอครับอืม
เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยทางคณะกรรมการกำหนดราคากลางเนี่ยแจ้งว่าได้มีการสำรวจราคามา3บริษัทนะครับแต่ว่าบริษัทไหนบ้างเนี่ยไม่ทราบรายละเอียดนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับ
อืม อืมพูดถึงราคากลางเนี่ยก็คือเรามีคณะกรรมการที่จะตั้งราคากลางอยู่แล้วใช่ไหมฮะอืม
ครับคือในขั้นตอนเนี่ยในส่วนหน่วยงานของภาครัฐเองเนี่ยจะต้องมีก่อนที่จะมีการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการกำหนดขอบเขตร่างขอบเขตงานแล้วก็ราคากลางส่วนราคากลางเนี่ยมันมาได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนำมาจากที่คณะกรรมการราคากลางเป็นคนกำหนดหรือระเบียบของกรมบัญชีกลาง
ครับ อืม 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 อืม
หรือนำมาจากผู้เสนอราคาที่เป็นผู้ประกอบการหลายๆรายเนี่ยมาเปรียบเทียบมันมีวิธีการอยู่ในตามกฎหมายของการจัดซื้อจัดจ้างครับ
อ๋อมันมีวิธีการของเขาอยู่ว่ากันอย่างนั้นก็แสดงว่าเอาเขาจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนกับว่าไอ้สาย3 ล้านเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในระดับของราคากลางอยู่เหมือนกันนะพูดถึงใช่ไหมฮะ
ครับแต่ว่าวิธีการอย่างไรเนี่ยทางการรถไฟก็ต้องมาชี้แจงให้ชัดเจนให้เป็นที่กระจ่างต่อสังคมครับ
อืม อ
อื
ื
ม
ม
นะฮะเพราะว่าผมเห็นมันมีในเรื่องของค่าสถาปัตยกรรมด้วยใช่ไหมครับคุณพี่สราวุธครับ
อืม อืม
ครับหลักๆเห็นมีอยู่3เรื่องครับเรื่องของค่าสถาปัตยกรรมมีเรื่องของการติดตั้งนะครับแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายกรณีเรื่องของ
ครับ อืม
วัสดุทดแทนอะไรนะครับ
อือหือ
อืม เอ๊ะค่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมันคืออะไรฮะแล้วชาวบ้านก็บางทีเขาก็งงว่ามันคือค่าอะไรครับแต่ละบุตร
เท่าที่รับทราบรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบการอะไรลักษณะของตัวอักษรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม อืมเขาเรียกว่าค่าสถาปัตยกรรมเนาะอืม
อืม ประมาณเท่าไหร่ครับพี่สราวุธครับผม
อืม พอรู้ไหมฮะอืม
ประมาณ24ล้านนะครับ
โอ้ อืม
คือในสล็อตของค่าออกแบบใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
โอ้24 ล้านอ๋อ
อืม แสดงว่าตัวเนื้องานจริงๆตัววัสดุจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะพูดถึงนะเป็นหนักที่ค่าสถาปัตยกรรมเนี่ยเนาะอืม
เอามาก็มา
ก็อย่างที่บอกว่าประเด็นก็คืออาจจะต้องอย่างที่บอกถ้ามีคู่เทียบมีเปรียบ
อ่า
ครับ
เทียบของเจ้าอื่นเนี่ยมันก็อาจจะเทียบเคียงได้ว่าราคาอาจจะสูงตามนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้
อ่า ใช่ ใช่ อ
อืมื
มเพราะคู่เทียบเขาก็จะต้องมีรายละเอียดอยู่พอกันกับผู้ที่ได้สัญญาไปอะเนาะอืม
ครับ
อืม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 เราเองในฐานะของคนของสหภาพเราเขาเรียกว่ารู้สึกหรือว่ามีอะไรที่มันทะแม่งทะแม่งไหมหรือว่าดูแล้วเอ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติครับอืม
ก็คือจริงๆแล้วอาจจะให้อยากให้ทางการรถไฟครับประเด็นก็คือเรื่องของการชี้แจงกระบวนการมากกว่านะครับว่า
อืม
ที่มาของราคาที่มาของการใช้วิธีเฉพาะเจาะจงที่มาของบริษัทที่มารับจ้างเนี่ยมาอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าชี้แจงให้มันชัดเจนแล้วว่ามีที่มาที่ไปถูกต้องเองสังคมอย่างที่บอกว่าสังคมก็
อืม อืม
อาจจะ
อืม
เข้ากังวลที่มีประเด็นอยู่เนี่ยอาจจะโอเคเข้าใจแล้วก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับเป็น
ครับ
อืม
อืม
เรื่องของการชี้แจงทำความเข้าใจมากกว่า
อืมอันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณนะของสหภาพเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้เป็นการที่เรียกว่าเรียกร้องเพื่อที่จะมาอะไรให้กับสหภาพเองหรอก
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ว่าเรียกร้องเพื่อที่ให้เกิดความกระจ่างให้กับสังคมอะนะถือว่าเป็นคนภายในองค์กร ออกมาเขาเรียกว่าทำงานตรงนี้เลยแทนสังคมแทนที่จะให้ชาวบ้านเขาไปร้องเองนะสหภาพ
ครับ
อยากคือ
เรา อย่างนั้นเลยดีกว่า
อยากให้ใช้งบประมาณให้มันคุ้มค่า
ดีครับอืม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 
ครับอืมนะ ก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับมีประเด็นอะไรที่ตกหล่นที่อยากจะเสริมไหมครับพี่สราวุธครับ
ครับ
ก็สำหรับเรื่องนี้เองมองในหลักการของหน่วยงานของรัฐนะครับที่เป็นสาธารณูปโภคแล้วเป็นรัฐวิสาหกิจเองเนี่ยหลักการสำคัญในเรื่องของการมีส่วนร่วมให้ภาคประชาชนได้มีการตรวจสอบความโปร่งใสแล้วก็หลักธรรมาภิบาลนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการ
อืม ครับ
ให้บริการแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการภายในขององค์กรครับ
อืมผมว่านะเป็นตัวอย่างที่ดีนะสำหรับองค์กรอื่นๆด้วยนะ
อืม ครับ
คือไม่ต้องไปรอให้ชาวบ้านชาวช่องให้สื่อให้อะไรต่างๆเราถ้าเกิดว่าเราระแคะระคายอะไรต่างๆเพราะว่าคนในองค์กรนี่แหละ
ครับ
ควรที่จะต้องลุกขึ้นมาบอกผู้บริหารก็ตามบอกผู้มีส่วนรับผิดชอบก็ตามว่า
ครับ
เปิดเผยให้กับประชาชนชาวบ้านเขาดูหน่อยซิอะไรเงี้ยไม่ต้องไปรอให้คนข้างนอกเขาไฟส่องเข้ามาเนาะอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่สหภาพลุกมาทำตรงนี้เนาะ
ครับ